สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพุธที่ 2 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเบิร์นลีย์ครับแพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากเจมส์เมดิสันแล้วก็เจมี่วาร์ดี้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์ขยับมาอยู่อันดับที่ 12 ฮะ มี 30 คะแนนเท่ากับคริสตัลพาเลซแล้วก็ทางแอสตันวิลล่าส่วนเบิร์นลีย์ยังอยู่ในโซนตกชั้นอันดับที่ 18 ก็มีอยู่ 21 คะแนน ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป 19 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 28 วันเสาร์ที่ 5 มีนาคมก็จะมีเลสเตอร์เปิดบ้านเจอลีดวิลล่าพบเซาแธมป์ตันเบิร์นลีย์พบเชลซีนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอไบรตันนอริชเจอกับเบรนท์ฟอร์ดวูฟเจอพาเลซแล้วก็คู่ดึกเป็นลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมโดยเกมวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาก็จะมีวัตฟอร์ดเจออาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้พบแมนยู และปิดท้ายด้วยคู่มันเดย์ไนท์ระหว่างสเปอร์เจอเอเวอร์ตัน